นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลและทางเหนือก็มีภูเขา
เมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมา วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดสัมมนาและศึกษาดูงานภาพลักษณ์การท่องเที่ยว พื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง กิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นการศึกษาภาพรวมของโครงการเสริมสร้างและปรับแต่งอัตลักษณ์ เพื่อสร้างเสน่ห์การท่องเที่ยว การค้า และการลงทุน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนของแต่ละจังหวัด ได้แก่ เชียงใหม่
ไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมา
ซึ่งในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยก็จะดำเนินการที่บ้านถวายก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้ ชุมชนบ้านถวายนะครับได้รับการพัฒนาต่อยอดจากแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญนะครับเพราะว่าต้นทุนของชุมชนบ้านถวายก็คืองานไม้แกะสลักนะครับ ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแต่เนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลที่เราเรียกว่าเป็นช่วงของ Green Season หรือเป็นช่วงฤดูฝนนะครับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ามาท่องเที่ยวหมู่บ้านถวายในช่วงฤดูฝนซึ่งทางชุมชนเองก็มีความพร้อมตลอดปีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการจัดกิจกรรมนั้นเราจะมุ่งเน้นที่การนำเสนอสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนบ้านถวายนะครับแสดงวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนความเป็นมาของ หมู่บ้านถวายและก็ความเป็นมาของช่างฝีมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่างฝีมือที่เกี่ยวกับการแกะสลักเนี่ยนะครับว่ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร
ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทย
ลำพูน
ภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมา
การที่เราได้ สร้างเสน่ห์ส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้พระธาตุหริภุญชัยนะครับที่ว่าเป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับจาก ต่างจังหวัดนะครับได้มา กราบสักการะนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่ง มีความสำคัญนะฮะต่อ คนไทยทุกคนนะครับที่ ได้เดินทางมานะครับ
ที่ไหนจะไกลไกล
ลำปาง
ทั้งนั้นก็มั่นใจทั้งนั้น
ส่วนของโครงการเสริมสร้างและปรับแต่งอัตลักษณ์ล้านนานี้เป็นโครงการที่มีการบูรณาการร่วมกันกับหลายหน่วยงานนะคะ ซึ่ง ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะคะ เนื่องจากว่าการหนึ่งการมีส่วนร่วมของชุมชน ชุมชนจะมองเห็นว่า ความสำคัญของวัฒนธรรมมีส่วนช่วยเสริมสร้างให้เกิดการ ค้าการลงทุนและการเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่อย่างไรนะคะ
ได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน
และแม่ฮ่องสอน
บ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกับเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกัน เรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน โอ้ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน